สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ คลิปที่แล้วผม ลงเอื้องขิมแดงที่ได้ไปหามาจากป่าและ ผมก็ได้ลงคลิปสั้นๆนะครับ หลังจากนั้นมีพี่คนหนึ่งชอบเอื้องขิมแดงและขอมา ขอ อาคลิปเต็มๆนะครับ แต่ตอนนี้เอื้องขิมแดงที่บานอยู่นั้นไม่ค่อยมีแล้วครับ โรยไปหมดแล้ว เนื่องจากว่า ฝนตก เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วก็ เหลือ ไม่กี่ช่อแล้ว ต้นนี้ที่มาติดเอาไว้ก็มีสองช่อ แต่พวกนี้เป็นเอื้องขิมแดงหมดเลยนะครับ เอื้องขิมแดงหมดเลย ไปเอามานี่ตอนแรกคิดว่ามันเป็นกล้วยไม้ชนิดอะไรนะเราก็เพราะว่าไม่ไม่เห็นดอกมันไงครับ แต่พอออกดอกมาเนี่ยมันก็สวยมากครับ เอื้องขิมแดง บางท่านที่ได้ส่งข้อความมาถามคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ข้อความว่า มีขายไหมอะไรอย่างนี้ คือมีเยอะจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแบ่งไปให้อะไรอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมได้ไม่ใช่ฝั่งไทย อยู่ฝั่งมอญ เลยไม่สามารถที่เอาไป แบ่งให้ได้นะครับ เอื้องขิมแดง ช่วงออกดอกก็ประมาณเดือนสามเดือนสี่ ประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับ มันก็ออกดอกสวยงามมากครับ สีมันแดงสีแดงสดเลยครับ แต่ ดอกนี้มันใกล้จะ โรยแล้ว ก็เลยสีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้ว สักเท่าไหร่แล้วเนาะ ตอนตอนที่เด็กจัดๆ ตอนที่เด็กออกออกเนี่ย สีมันสวยมากเลยจัดมากครับ สีเอื้องขิมแดงครับ วันนี้ถ่ายมาให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวยังมีอีก ยังมีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้น เดี๋ยวผมจะไปดูต้นอื่นครับ ตรงนี้ก็ยังมีช่อดอกให้เห็นครับ ยังมีอยู่ ตรงนี้ก็ผมไม่รู้ว่าไปติดที่ไหนดี เพราะว่ามันเยอะก็เลยเอาไปติดไว้กับไอ้แห้งนะครับ ยังมีช่อดอกอยู่ อันนี้คือหมดเลยครับ เอื้องขิมแดงหมดเลยครับ ด้านหลังนั้นก็ยังมีอีกช่อหนึ่ง คือเยอะจริงๆครับ ก็เอามาปลูก รวมไว้กับกระเดกกระร่อน เอื้องขิมแดงนี่ต้องต้องมีแดดประมาณ แสงแดดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่อย่างนั้นมันจะ ไม่ออกดอกนอกจากขิมแดงแล้วนี่คือขิมชมพูครับชมพูปีนี้มันออกดอกสองช่อครับช่อนั้นรวยไปแล้วเหลือแต่ช่อนี้ใกล้จะรวย เรือยังเรือยังเรืออยู่ก็เลยถ่ายมาให้ชมกันครับ เอื้องขิมชมพูครับผม ขิมชมพูนี่ผมมีแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ลูกมันก็กำลังออก ประมาณสองต้นงอกออกมา นี้ก็ยังมีอีกช่อหนึ่ง มาปลูกไว้กับพุทราในรากมันก็กำลัง กำลังออกออกแล้วก็เอาไป เกาะกับต้นพุทราแล้วครับเริ่มแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันบรรยากาศมันเย็นสบายฝนก็ตกด้วยครับ ต้นมะม่วงนี่ก็ยังมีช่อดอกให้เห็นอยู่ครับข้างบนนั่น คือต้นนี้ก็เต็มไปหมดเลยครับ คือไม่รู้ว่าไปติดตรงไหนผมก็เลยเอาไปติดไว้ข้างบนโน่นเลยครับเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปกับบันไดแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ ตอนนี้ก็มาถึงข้างบนแล้วครับปีนขึ้นกับบันไดแล้วเอามาถ่ายมาให้ดูครับ ต้นนี้ยังมีหลายๆดอกอยู่เหมือนกันครับ ยังยังไม่รวย ตรงนี้ก็มียังมีช่อหนึ่ง ข้างบนนั้นก็รวยไปแล้วครับแต่ว่าเอาไปติดเอาไว้ ติดไว้แบบเป็นกอเลยครับแบบนั้นเลยแบบได้มาแบบไหนก็ คือถ้าแยกแล้วเดี๋ยวจะไม่มีที่ปลูกครับผมก็เลยเอาไปติดไว้แบบนี้เรื่องสีตาลครับยังมียังมีอีกช่อหนึ่งดอกสวยดีครับกล้วยไม้กล้วยไม้นี้ กล้วยไม้ธรรมชาติกล้วยไม้ป่าครับ เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวไปดูว่าที่อื่นมันจะมี ดอกให้ให้ชมอีกหรือเปล่า ยังมีครับตรงนั้นที่ว่าผมติดเอาไว้กับท่อนไม้ ยังมีดอกให้ชมอยู่ครับ มีอยู่สองสามช่อครับตรงนี้ นี้ติดไว้กับท่อนไม้ ตรงนี้นะครับ สวยงามครับ ก็หลายต้นอยู่เหมือนกันตรงนี้ข้างล่างฝั่งโน้นก็มี มาให้ชมกันครับ ยังไงก็ต้องขออภัยครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหมด ช่วง ฤดูของมันออกดอกครับฤดูออกดอก ก็เลยไม่ค่อยสวยมันไม่ไม่ได้เห็นเป็นกอเลยครับเป็นกอที่ออกดอกเยอะๆอะไรอย่างนี้ครับ คลิปนี้ ก็ ลาไปลาไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าไอเร่ที่กำ กำลังแทงช่อดอกบานเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาให้ชมกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าออกดอกมาเมื่อไหร่แล้ว เดี๋ยวเอามาให้ชมกันอีกทีนึงยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ